หน่อยตอนนี้เพื่อนสาวทิ้งเราไหมคะตั้งแต่มีแฟน
โอ้โห
จ๊ะ
ทุกประโยคมีแต่แบบ ตาแรด
เออ
ช่าง เขาเรียกว่าอะไรอะท่อ PVC เขาอะ
อืม
อยู่อย่างนั้น คือตอนนี้ก็จะไม่ได้ออกมาเจอเพื่อนเลยนอกจากคิวงานที่แบบว่าต้องไปร้องเพลงแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็จะแบบว่า in love
เออ
คือ ไม่
ข้างหลัง
สุดๆคือคลั่งรักสุดๆแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนแต่ก็ดีแล้วที่มันมีสักทีหนึ่งเพราะเพื่อนลุ้นกันมานานมากแล้วคนที่จะทำให้นางกลับมามีชีวิตชีวาแต่ก็อย่างที่บอกคือตั้งแต่มีผัวก็คือหายหัวไปเลยนะอ่ะอันนี้มีจริง
เออ
แต่เขาได้ออกมาใช้ชีวิตแล้วนะเพราะปกติเขานอนอย่างเดียวไง
ทุกวันนี้มันก็อยากจะนอนเหมือนกันแต่ความคันมันห้ามกันไม่ได้นึกออกปะ
อืม
ก็คือต้องออกมาเจออยู่กับผู้ด้วยอะไรด้วย
เปลี่ยนไปเยอะไหมคะตั้งแต่มีแฟน
คนนี้เปลี่ยนไปเยอะ
เออ
กลับมาเป็นวัยรุ่น
อืม
ตอนแรกมันแก่มาก
ไปคาเฟ่เป็นไหม
เออ
อะไรนะ
ไปคาเฟ่เป็นแล้ว
เริ่มไปคาเฟ่เริ่มไปกินกาแฟ
คือจะบอกว่า
เริ่มนั่งเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
เออ
กลัวมากคือทำยังไงก็จะไม่ขึ้นเครื่องให้ได้เลยแต่พอผู้ชายบอกว่าไปเถอะเดี๋ยวผมนั่งไปเป็นผู้
เออแต่ไปกับเพื่อนไม่
เออ
ไม่ไปยังไงก็คือต้องขับรถต้องอะไรไปอยู่แล้ว
ไป
แต่ดีรู้สึกว่ามันดูเป็นวัยรุ่นขึ้นตั้งแต่คบกับแฟนคนนี้
เออ
ลุ้นให้แต่งเลยไหมครับคนนี้
ก็แก่แล้วแต่งได้
เออ
แล้วก็ยังรู้สึกว่า เขาน่ารักกันจริงๆเขาไม่ใช่แบบว่า คบกันแบบผลประโยชน์ที่แบบว่าอุ๊ยมาเกาะคนนี้แล้วจะดังขึ้นจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
กลัวไหมเรากลัวไหม กลัวแทนเพื่อนไหม
อะไรนะคะ
เรากลัวแทนเพื่อนไหมพี่ปิง
เคยกลัวมาแล้วค่ะแต่ก็สแกนกันมาแล้วเหมือนกัน
เออ อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าคนนี้ใช้ได้ แล้วก็สนับสนุน
โอเคก็รอให้เพื่อนแต่งงานสมหวังเนาะ
โอเค
โอ้ยขอให้เขามาขอ ช่วยมาขอเพื่อนหนูเถอะนะคะว่าเพื่อนหนูมันแก่แล้วอีกนิดนึงจะ40มันหง่ำเงือกจะแย่แล้วค่ะ
โอ